ชาว YouTube ทุกท่านครับสวัสดีครับเสี่ยมอด มันเล่นหยังยังมาแรงวัน ปามมันเล่นหยังยังมาแรงนี่ โอ้ยมันแห้งหนาว สิเลี้ยวหรอวะนี่ เลี้ยวแล้วมันวะนี่ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อ่ะ ดู ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ ครับติดหล่มครับ โอ้ขนาดคน นี่ยังง่วมเลยครับ รถไถก็มาสองคันแล้วครับรถเกี่ยวเจ็ดสิบคันหนึ่ง แล้วยัดไม้ครับ ร้อยห้าก็ไม่ธรรมดาครับ น้ำหนัก เยอะมากครับ น้ำหนักน้ำหนักนี่หลายตันครับ พอโทรหาแมคโครแล้วว่าจะเอาแมคโครมาให้ก็ รอดูครับว่าจะลองดินดู น่าจะติดตั้งแต่นี่ครับ นะ พ่อแก่ก็มาดูครับว่าเป็นยังไงเป็นยังไง ก็ลงตั้งแต่บ่ายสี่โมงครับผมก็เพิ่งรู้ข่าว ว่าผมก็ทำรถอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวว่ามันเป็นยังไงครับน่าจะกระชากขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเราเดินดูครับ เดี๋ยวเราดูจากประสบการณ์ที่เราเคยไปกู้ครับ โอ้มิดแท็กเลยครับ กดสลิงครับ ยังเอาเรามากินไหม เศร้าเราอ่ะ โอ้เศร้าเรา สิงเราข้าวเศร้าเราเด้นี่ เนี่ยครับรถไถก็มาสองอันครับ ทีมงานไม่ให้กำลังใจครับ มิดแท็กเลยครับก็ลองมงลองไม้แล้ว ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า น่าจะ ลมมาแต่ตรงนู้นนะเสร็จแล้วตรงนี้ก็เสร็จแล้ว เนี่ยมิดแท็กเลย ดูจากสถานการณ์แล้วต้อง เปิดครับเปิดตรงนี้กัน เปิดเปิดขึ้นเลยครับ เดี๋ยวเราต้อง ยืนยืนดีๆครับ เอาลงมาไม่ได้ครับตรงนี้ เดี๋ยวจะไปข้างหน้าครับไปดึงข้างหน้า นี่ครับจะขึ้นสุดได้นี่ ดึงหน้าป่ะ
หน้าครับ
มันจมไม่ได้ใส่นี่
จมอยู่ก็หม่องเลย
ยางลงมาบัวลงซื่อๆนี่เลี้ยวแล้วแม่นบ่นี่ เลี้ยวแล้วบ่
เนี่ยพอดี
สิขึ้นเมื่อบ่บัน เดี๋ยวเขาไปปล่อย
เอาไปปล่อยอะล่ะ
โอ้ ผมน่ะว่าไม่ได้จมไม่ได้ผุนเห็นปีกไหมผุน
เรือรถไถมาดึงมันติด
อืมรถไถติด ไป เนี่ยครับลำบากครับใครว่ามีรถเกี่ยวแล้วสบาย ผมไม่เชื่อเลยครับ ลำบากมากครับ
โคน้อยขึ้นบ่
ขึ้นครับ เพราะว่าอันพี่ไก่เอาสามตันหาไปดึงขึ้นอยู่
ว่าอันรถใหญ่อึ้งไหม
ขึ้นขึ้น
มันไปเอารถอยู่
หก สี่หาขึ้นอยู่ นี่ครับโอ้น้ำเลยน้ำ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 พี่น้องน้ำ นี่ครับก็ มืดครึ้มนะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งเข้ากัน
เบิ่งเบิ่งแต่ว่าดึงซอยกินในเด้อ ทางรถหาไปโก้นะ
ได้อยู่ให้นี่ลองดึงมือเข้ากัน คันบ่ได้จังไดก็ขาเขา เนี่ยครับ โอ้แหงลม เนี่ย ตลอดเบ้าสู้ฟังนี่จังมาเนี่ย
โอ้ย
โอ
มันมั้นแล้วแล้วไว้หันหลับไปปิด
ย มา คู่ป่ะนี่สายคู่ป่ะนี่ คือบ่เสียนคู่บ่ถึงอีกบ่เสียนหนึ่ง ย่านมันกระชากก็ได้นะ นี่ครับก็โอ้โอเคครับ ลำบากพอสมควรครับ น้ำลึกมากครับ ก็ เหมือนๆหน่อย โอ้ยิ่งหนาวครับ ก็เจ้านี้มีรถเกี่ยวมาหลายปีแล้วสามสี่ปีแล้วประสบการณ์ก็เยอะ ว่าพระแดงติดลมเนี่ย คนคนเนี่ยสิติดลม <laughs> มันรถเนี่ยคนเนี่ยสิติดลมเดี๋ยวนี้แต่ย่างไงหายอมมองย่างเลย เนี่ยครับก็ลุยกันอยู่ ก็ต้องลองดูครับ เอาอ่ารถเกี่ยวอีกคันลากดูก่อน น่าจะบิดครับ เพราะแกว่าเลี้ยวแล้วก็ดินขาดครับ ทำนองนี้ดินขาดแน่นอนครับ นะขึ้นเด้อ งั้นนะวันเจ้าให้เจ้าหน้าปูญาตายาย อ่ะเดี๋ยวเราไปหลบก่อนครับหาที่หลบอันตรายครับสลิงขาด ไป เบาได้เบา ไป มา มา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  กระชากกระชากกระชากขึ้นมา กระชากขึ้นมา กระชากขึ้นมา เดี๋ยวเปลี่ยนลายอยู่ครับ ตีงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกระชากขึ้นอีกว่างั้นขึ้นแล้วนั่นมาเลยมาเลยมาเลยกระชากมากระชากมา กระชากมา เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อซาพ่อซาโอ้ พ่อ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  มันก็ติดอยู่นี่ เอา มันกระชากหมดพ่อพ่อซาพ่อซา พ่อพ่อพ่อว่าขึ้นหรอก หาแม่คู่ โอ้ไม่ขึ้นครับแต่ว่ามันก็ขึ้นได้แค่เท่านั้นครับ
มันละดึงว่าหูจักผู้หนึงบ่ทันได้ดึงเหยียบผู้หนึงก็ดึงผู้หนึงบ่ทันได้ เหยียบบ่ได้บอก
เนี่ยมันต้องโทรบอกกันครับแบบนี้ ก็ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน ถ้ารถใหญ่กว่านี้ก็โอ้พ่อใหญ่ติดลมแล้วครับนี่ เพียงเหี่ยวพ่อใหญ่เลย ก็ไม่ขึ้นครับก็รออย่างเดียวครับรอแมคโคร รอรถแมคโครครับ เราก็ต้องรอ จะขึ้นไหม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนเป็นยังไง โอ้ ลมเลย
ขามันก่อนบ่
อ่าบักซิ่งแล้ว
หาเบื้องก้อนแล้ว
ว่าก็วัด เอาอันเอาไปเท่บักค้อนท่อนตัว
ไปจอดไปหัน
เอาว่ารถเบาวันนี้บ่อันนี้เด้บ่นี่ ว่ามันไปเกี่ยวหันหาที่
บ่
ไปเกี่ยวบ่
เออเกี่ยวดอกเกี่ยวดอก
มันก็บ่เกี่ยวดอกครับเป็นจัง
พอแล้วกลับกลับซะ ขึ้นเลี้ยวก็กลับ
ขึ้นแล้วจะเกี่ยวอีกที
แต่ว่ากันแมคโครมาสิเปิดดางกันเนาะลากลูดนาออกไปเลย ลูดออกลังไปนี่ ว่าแมคโครมายืนมาได้เด่น เพราะว่าแมคโครมันต้องมาเปิด
เนี่ยก็ยืนบ่ได้นะรถไถยังสิขึ้น
เปิดเปิดเปิดออก ต้องหากูใหม่ไหมเขาเดี๋ยวหากูใหม่แถวนี้หรอกมอง โอ้ ลำบากครับ ดินขาดลงซื้อๆเลยมันบ่ ปุดลงแล้ว
เหยียบไม่บ่ล่ะ เหยียบอยู่ เหยียบอยู่เหยียบไม่ ไม่ขวานบักแง่น่ะกูเอาลงขวานหนึง
อืม ก็ไม่ว่ากันครับแบบนี้มาให้กำลังใจกัน อ่ะ รอครับรอ รอรถแมคโครก่อน อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ
เอามันหาไม่ก็
ขอบคุณครับ
ไอ้มาพวดเนี่ย